พี่เฮ้ย
พี่
พี่ดูพี่ดูพี่ดูพี่
จอด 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 ได้
เขาด่านแล้วเขาด่านแล้วเสื้อแดงเสื้อแดงเขาด่านแล้ววันนี้
ขอดักเลยพี่
พี่โน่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 จัดเลยเสียงบอกเสียงบอก
พี่เฮ้ย เฮ้ย
พี่พี่พี่
พี่ดูพี่ดูพี่ดูพี่
โอ้ยพี่จะเอาแล้ว แล้วพี่โอ้ย
กินยาหึ่มเลย
พี่ พี่เอ้ยพี่เอ้ย
ยืดขาหน่อยยืดขาหน่อย
เอาคุกเขา ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถึงไหม
เอากดอยู่เลย มีของได้ของ เอาคันอื่นก่อน เอ้ย
พี่อะไรบ้างพี่
ใกล้ตายยังใกล้ตายยังไปพอไหนรถเอง
เดี๋ยวต้องไปโรงพักเดี๋ยวรู้เรื่องไปโรงพัก
ใกล้ตายยัง
ยาพี่ยา
ยากี่เม็ด
กี่เม็ด
กี่เม็ด
นี่
กี่เม็ด
ที่เปิดที่เปิด
อยู่ตรงไหน
อยู่เฉยดิใช่พี่
กูบอกให้อยู่เฉยเฮ้ย
ผมยาโอ้ยพี่ขาผมขา โอ้ยพี่ไม่มีซ่อนไม่ซ่อนพี่ผมหยิบให้ผมหยิบให้
ไม่
ต้องหยิบหยิบเอง
โอ้ยขาพี่ขา
ขามึงแหละ
ผมยามียาพี่
ลงมาลงมาพี่
นี่นะยา
ผมยา
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
พี่ไอ